เรื่อง มีโดยไม่ต้องเป็นของกู ถ้าจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีสุข อย่าไปยุกสิ่งทั้งผองเป็นของฉัน มันจะสุมเผากบาลท่านทั้งวัน ต้องปล่อยมันเป็นของมันอย่าผันมา เป็นของกูในอำนาจแห่งตัวกู มันจะดูวุ่นวายคล้ายคนบ้า อย่างน้อยก็เป็นนกเขาเข้าตำรา มันคึกว่ากรูของกูอยู่ร่ำไป จะหามามีไว้ใช้หรือกิน ตามระบินอย่างอิ่มหนำก็ทำได้ โดยไม่ต้องมั่นหมายให้อะไรอะไร ผูกยึดไว้ว่าตัวกูหรือของกู พุทธทาสภิกขุ พันโทศรีทัศน์ ดาดงอ่าน